ว้ายทำไมลิฟต์หยุด
ลิฟต์น่าจะค้างค่ะพี่
รีบกดปุ่มฉุกเฉินสิ
กดแล้วค่ะ แต่เหมือนไฟมันจะดับอะค่ะ ระบบไฟน่าจะล่มชั่วคราว
โอ๊ยทำอะไรสักอย่างสิน้อง
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะพี่ หนูไม่ใช่ช่างซ่อมลิฟต์ค่ะ
ฮะเก่งแต่ท่องหนังสือไปวันๆสินะ
ใครจะเหมือนพี่ล่ะคะ วันๆเอาแต่พอกตัวขาว ทาหน้าวอก ทา dolly eye ยังกระโดนผึ้งต่อยเบ้าตามา
น้องรู้ได้ไงว่าพี่พอกตัว
หนูสังเกตว่าพี่ตัวขาวดีนะคะ แต่ว่าพอมองใกล้ๆนึกว่าดินแตก
ยายเนิร์ดนี่เอ้ยร้อนจังทำอะไรสักอย่างสิยายเนิร์ด
อืม เราสองคนต้องช่วยกันเอามือเปิดลิฟต์คนละข้างค่ะ แรงเราสองคนน่าจะช่วยกันได้นะคะพี่
ไม่อะกลัวเล็บเจลพัง
ถ้ากลัวเล็บเจลพังเอาฟันพี่เปิดแทนก็ได้ค่ะ แข็งแรงเหมือนกัน
ยายนี่งั้นก็หาอะไรมางัดประตูลิฟต์สิฉันอยากออกไปแล้วร้อนก็ร้อนสัญญาณเน็ตก็ไม่มี
โอ๊ย เรื่องมากแต่ตลิดอยู่นั่นแหละ ไหนลองไปเปิดเองดูจะเปิดได้ไหม ไป
นี่น้องกล้าด่าพี่เหรอ
ก็เออสิวะ ถ้าพี่ไม่ช่วยก็ติดมันอยู่ในนี้ด้วยกันนี่แหละค่ะ เข้าใจไหมกฎฟิสิกส์พื้นฐานน่ะแรงไม่พอประตูก็ไม่เปิด